ช่องวันฟาดไม่ยั้ง ปล่อยละครใหม่ สิบสอง เรื่อง เปิดตัวพระนางทั้งคู่จิ้นคู่จริง เป็นอีกหนึ่งสถานีที่โดดเด่นในเรื่องละครคว้าใจคนดูได้เป็นอย่างดี ล่าสุดจัดเต็มเพียบ ปล่อยละครก่อนไพรม์ไทม์และหลังข่าวออกมาสู่สายตาแฟนๆ เรื่องแรกพระจันทร์แดง นำแสดงโดยริชชี่อรเนตร ประกบคู่โตโน่ภาคิน วิมานทรายพบกันของคู่พระนางเคมีใหม่ เจเจตพิพัฒน์ คู่เอสเธอร์ สุปีรีลา โนราสะออน ตามคำเรียกร้องของแฟนๆ ตูมตามยุทธนา ร่วมงานแนทอนิพร กู้ภัยหัวใจสู้นำแสดงโดยตรงตรงกิษกร และเบสลักวณี ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวกลับมาอีกครั้งของไผ่พงศธรและต่ายอรไทย จันกลางใจคืนจอของคู่จิ้น ฟิล์มธนภัทรและใบเฟิร์นอัญชสา รักสุดท้ายของยายแม่มด รับหน้าที่เจดานโดยบีน้ำทิพย์คู่เหน่งสรัน เวลากามเทพร่วมงานของตรีพรพัฒน์และเฟิร์นนบจิรา กับเวลากามเทพ ผู้ผ่าผีคุ้ม การพบกันของเพชรโบราณิน และสมายภารถา หวานวาสนาคืนแทนนางเอก บินสิริธร คู่กับทอยปฐมพงษ์ เสน่หาสารี ผลงานของใบเฟิร์นพิมชนก และชอนจินดาโชค ปิดท้ายกระเช้าสีดา กลับมาลงจอใหม่อีกครั้งหลังจากเจอพิษโควิด สิบเก้า